สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคมนะจ๊ะ แพ็คจัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะ ลูกค้าดูแล้วทักแม่ค้ามาสักก่อน บ่ายโมงนะคะ แม่ค้าจะเร่งแพ็คและจัดส่งให้เลย คลิปนี้เป็นไม้กระถาง 6 นิ้วนะคะ ขอแจ้งก่อนว่าคลิปนี้ที่ลงวันนี้เฉพาะวันนี้นะคะ แม่ค้าขออนุญาตสำหรับลูกค้าที่โอนเท่านั้นนะคะ วันนี้ไม่มีปลายทางให้นะจ๊ะ เพราะแม่ค้าต้องทำการเคลียร์ล็อตที่เคยส่งปลายทางไปแล้วแต่ละล็อตอ่ะ มันทับถมทับถมกันมานานนะลูกค้า แล้วเดี๋ยวมันติดวันหยุดยาวใช่ไหม แม่ค้าขออนุญาตเคลียร์ล็อตตรงนั้นก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีปลายทางนะคะ ค่าส่งเหมาเหมา 30 บาทเท่านั้น ขอเป็นลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ วันนี้ขอเป็นลูกค้าที่สะดวกโอนเลย สามารถเลือกชมไม้ได้เลย ไซส์ใหญ่ๆโตๆ ไซส์ตั้งแม่ ไป up ขึ้นไซส์กระถาง 9 นิ้ว 10 นิ้วได้นะคะ ไม้วันนี้อยู่ในกระถาง 6 นิ้วทั้งหมด บางต้นรากทะลุมากแล้วเอาไป up size ได้เลยนะคะ ย้ำอีกครั้งวันนี้ไม่มีปลายทางนะ เฉพาะวันนี้คลิปนี้ไม่มีปลายทางให้ ใครถูกใจต้นไหนแม่ค้าขอรบกวนลูกค้าโอนอย่างเดียวนะคะ โอนปุ๊บส่งของปั๊บเลยนะคะ เพราะเดี๋ยว แม่ค้าต้องไปเคลียร์ล็อตปลายทางอันเก่าก่อนว่ายอดมันเข้าครบหรือยัง <laughs> นะคะ เพราะว่ามันส่งติดต่อกันมานานเนาะ เราต้องค่อยๆไล่เช็คยอดก่อน เพราะฉะนั้นคลิปนี้แม่ค้าขออนุญาตจริงๆนะคะ แล้วก็ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็จัดส่งให้วันนี้นะคะ จัดส่งให้วันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ปน.ปิด เห็นชัดไหมเอ่ย อันนี้เอกสารจากทางไปรษณีย์นะคะ ส่งมาให้ วันเสาร์นะคะ ปิดทำการนะ เนื่องจากวันอาสาฬหบูชานะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ก็ปิดนะคะ เนื่องจากวันเข้าพรรษา วันจันทร์ก็ยังปิดอีก1วันนะคะ เขาหยุดชดเชยวันเข้าพรรษา ปิดทำการในที่นี้คือไม่รับของหน้าไปรษณีย์นะคะ แต่ว่าของที่ถูกส่งแล้วก็คือแม่ค้าส่งให้วันนี้จะถูกนำจ่ายทุกวันนะคะ เห็นไหมด้านล่างสุด EMS นำจ่ายทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แม่ค้าส่งของให้ได้ทุกบ้าน ก็จึงขอลูกค้าอนุญาตเป็นยอดโอนเท่านั้นนะคะ EMS นำจ่ายทุกวัน ส่งของวันศุกร์ของจะถึงลูกค้าก็วันเสาร์อาทิตย์นะคะ โดยประมาณนะคะ แม่ค้าขอคนพื้นที่ในเมืองนะคะ ขอเป็นพื้นที่ในเมืองที่ไม่ใช่พื้นที่ห่างไกล พื้นที่ห่างไกลก็จะเป็นพื้นที่ที่พี่ไปรษณีย์เข้าไปส่งแค่อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งแค่นั้นน่ะ อันนั้นคือพื้นที่ห่างไกลก็ขออนุญาตยังไม่ต้องสั่งแม่ค้าเนาะ แม่ค้ากลัว ว่าพี่เขาไม่ไปนำจ่ายให้ เดี๋ยวของมันจะหลายวัน แต่ถ้าเป็นในเขตตัวเมืองที่พื้นที่ไปรษณีย์เขานำจ่ายปกติเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วแบบนั้นน่ะ สามารถสั่งแม่ค้าได้เลยนะคะ สั่งได้เลย วันนี้ขอเป็นยอดโอนนะคะ ต้นเดียวแม่ค้าก็ส่งให้ ค่าส่งเหมาเหมา 30 บาทเท่านั้นนะคะ นะเชื่อว่าหลายๆท่านแหละนะเวลาบอกแจ้งรับปลายทางอ่ะก็สแกนโอนให้พี่เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์อยู่ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นคลิปนี้แม่ค้าขอความร่วมมือโอนให้แม่ค้าก่อนได้เลยแล้วแม่ค้าแพ็คจัดส่งให้นะแม่ค้าต้องขอไปเคลียร์ล็อต เงิน COD ก็คือยอดปลายทางที่สะสมมาแล้วหลายๆล็อตก่อน นะคะว่าต้องเช็คว่ายอดไหนเข้าครบหรือไม่ครบนะคะมันจะต้องตรวจสอบกันก่อนเนาะนะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะย้ำอีกครั้งขอความร่วมมือขอเป็นลูกค้าที่พร้อมโอนให้แม่ค้าเด้อนะคะขอพร้อมโอนนะคะส่วนท่านที่อยากจะ CF ปลายทางหรือยังไงก็เอาไว้ดูกันคลิปหน้าเนาะเฉพาะวันนี้คลิปนี้ไม่มีปลายทางค่าส่งเหมา30 บาทเท่านั้น นะคะแล้วก็ฝากใบก้ามปูแม่ค้าด้วยนะคะใบก้ามปูเนี่ย ขอเป็นโอนเหมือนกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ส่งวันนี้พร้อมกันได้เลยแยกไปอีกกล่องนึงแต่ใบก้ามปูจะถึงช้ากว่าบอนสีเพราะบอนสีแม่ค้าส่งแบบ EMS เขานำจ่ายทุกวันส่วนใบก้ามปูนะคะโอนกล่องละ130 บาท โอนกล่องละ130 บาทนะคะเขาจะนำจ่ายให้ลูกค้าวันอังคารสั่งวันนี้ส่งวันนี้ลูกค้าจะได้รับของวันอังคารนะคะสำหรับใบก้ามปูนะใครสนใจใบก้ามปูสามารถสั่งได้เลยโอน130 บาทนะคะ1กล่องบรรจุ5กิโลนะคะวันนี้แม่ค้าขอยอดโอนก่อนจริงๆนะคะจะต้องทำการเคลียร์ล็อตปลายทางเพราะว่ามันโอ้โหทับถมกันมาหลายล็อตมากๆนะคะขออนุญาตเช็คเงินจริงๆว่ามันเข้าครบไหมนะคะเนาะ อ่ะนี่นะจ๊ะใบก้ามปูของแม่ค้าเป็นใบล้วนนะคะสวยมากผุดำกำลังดีนะจ๊ะนี่ลองไปดูคลิปเก่าๆได้ไหมคะจะกรีดไว้ให้ดูเนาะอันนี้ไม่ได้เอามีดลงมานะคะอันนี้แพ็คหนึ่งบรรจุ1กิโลนะถุงละ1กิโลแบบนี้ทั้งหมด5ถุงอยู่ในกล่องนะคะ130 บาทนะคะรวมส่งให้แล้วนะคะวันนี้ขอเป็นโอนล้วนๆเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าแล้วก็ขนมกระยาศาสตร์ยังมีของอยู่วันนี้พร้อมส่ง เหมือนกันนะคะกระยาศาสตร์สูตรนี้หวานน้อยนะคะทานง่าย นะคะไม่เหม็นหืนไม่เหนียวไม่แข็งใดๆทานง่ายเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะมีส่วนผสมของงาถั่วข้าวพองและน้ำตาลมะพร้าวไม่มีส่วนผสมของน้ำผึ้งใดๆนะคะท่านใดแพ้น้ำผึ้งไม่มีแน่นอนนะคะปลอดภัยหายห่วงได้เลยอิสลามทานได้นะคะ1แพ็คนะคะใส่ถุงพลาสติกอย่างหนาให้เลยนะ1แพ็คบรรจุครึ่งกิโลนะคะตัวนี้150 บาท นะคะแพ็คละ150 บาทนะคะส่งให้ฟรีนะจ๊ะใครสนใจสามารถสั่งได้1ปีขายแค่ครั้งเดียวลูกค้านะขายแค่เดือนนี้ด้วยนะคะ อาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะหยุดขายแล้วนะคะสำหรับกระยาศาสตร์ใครยังไม่ได้ชิมสั่งได้เลยได้รับของช่วงวันหยุดนี้แน่นอนนะคะทันวันหยุดนี้แน่นอน EMS นำจ่ายปกติจ้ะนะพวกบอนสีอย่างเงี้ยกับกายศาสตร์แม่ค้าส่งเป็น EMS ให้ส่วนใบก้ามปูนะคะถ้าใครโอนมาแล้วแม่ค้าส่งเป็นลงทะเบียนให้เพราะค่าส่งมันไม่แพง นะคะเราจะได้ใบก้ามปูในราคาถูกเพราะถ้าให้ส่งเป็น EMS มันก็จะอยู่ที่กล่องละ170บาทเลยนะคะแต่ของจะถึงช้ากว่า EMS สัก 1-2 วันแค่นั้นเองนะคะแต่ใบก้ามปูมันไม่บูดไม่เน่าอยู่แล้วลูกค้าเนาะเรารอกันได้อยู่แล้วนะคะใบก้ามปูใครสั่งวันนี้ของได้รับวันอังคารนะส่วนบอนสีกับกระยาศาสตร์ใครสั่งวันนี้ของจะได้รับวันเสาร์อาทิตย์นะคะพี่ไปรษณีย์เขาทำ OT นำจ่ายของ EMS ทุกวันนะคะแต่เบื้องหน้าคือเสาร์อาทิตย์จันทร์ไม่ได้รับของก็คือไม่สามารถส่งของได้ นะคะแม่ค้าไม่สามารถส่งของที่หน้าไปรษณีย์ได้เท่านั้นเองนะคะอ่ะมาดูกันคลิปนี้นะคะไม้สวยฟอร์มดีมากกระถาง6นิ้วทั้งหมดนะคะค่าส่งเหมา30บาทเท่านั้นจากกี่ต้นก็ส่งให้นะคะแต่ว่ากล่องนึงขอเต็มที่ไม่เกินสัก8ต้นนะลูกค้าขอไม่เกิน8ต้นนะมันไม่มีกล่องใหญ่ที่จะใส่แบบในระดับ10กว่าต้นถ้ามันเกินไหมคะขออนุญาตขึ้นกล่องใหม่ให้นะจ๊ะ มาดูกันค่ะต้นแรกนะคะอันนี้มีชื่อว่าเท้าทองอิน นะคะเท้าทองอินสวยลงหัวแล้วแหละ มีสะโพกกว้างแบบนี้เลยเป็นออกทรง ใบหอกนะคะแบบนี้เลยเท้าทองอินนะมี2กระถาง มี2กระถางนะคะฝั่งนี้กระถางที่1จ้ะฝั่งนี้กระถางที่1นะคะเท้าทองอินขออยู่ที่170บาท170บาทนะคะเท้าทองอินอยู่ในกระถาง6นิ้วจ้ะต้นที่1ฝั่งนี้ต้นที่2นะคะเปิดหน้าด่างแดงๆมาแล้วแบบนี้นะจ๊ะเท้าทองอิน170บาท ด้านหลังตรงนี้นะคะมีชื่อว่า มณีจันทร์นะคะมณีจันทร์เอาไป150บาทใบนี้ด่างฮาร์ปมาแล้วนะจ๊ะสวยๆเริ่มกัดลายมาแล้วด้วยมีกระถางเดียวนะคะมณีจันทร์150บาท ทางด้านนี้มีชื่อว่าโชคเพิ่มทรัพย์จ้ะโชคเพิ่มทรัพย์นะคะขออยู่ที่170บาทนะ170บาทนะคะโชคเพิ่มทรัพย์หน้าสวยๆเลยกัดหน้าแดงๆมาเลยฝั่งนี้ต้นที่1จ้ะฝั่งนี้ต้นที่2นะคะโชคเพิ่มทรัพย์170บาทจ้ะ ด้านหลังนะคะตรงนี้สวยฟอร์มดีหน้าเข้มมากนะคะอสงไขยนะคะอสงไขยต้นนี้ขออยู่ที่180บาทนะคะฝั่งนี้ต้นที่1ฝั่งนี้ต้นที่2หน้าเข้มๆนะคะใบดกๆใบหนาๆนะเริ่มมีหูเริ่มสร้างหูแล้วนะคะ ใบหนาป้ายสวยนะคะอสงไขย180บาทจ้า ขยับมาตรงนี้นะจ๊ะมีชื่อว่าเมืองใหม่ เมืองใหม่บอนใบกลมนะคะใบแดงก้านแดงแบบนี้เลยเมืองใหม่เอาไป150บาทนะคะ150บาทมีต้นเดียวจ้ะ แล้วก็มาทางด้านนี้นะคะ เป็นเพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีเปิดด่างแล้วแบบนี้เลยจ้ะเอาไป150 บาทเช่นเดียวกันนะ มีต้นเดียว แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ เป็นบอนกาบสีเหลืองมีนามว่าจตุรเทพนะคะจตุรเทพ บอนกาบเหลืองกระดูกแดงเม็ดสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ฟอร์มสวยฟอร์มดี อยู่ในกระถาง 6 นิ้วจ้ะไป up ขึ้นไซส์8ไซส์9หรือ 10 นิ้วได้เลยนะคะจตุรเทพต้นนี้ขออยู่ที่170 บาทนะคะ มีต้นเดียวนะคะ ขยับมาตรงนี้จ้ะมีชื่อว่าเศรษฐีเงินล้าน หรือปราสาททองด่างนั่นเอง นะคะเศรษฐีเงินล้านหรือปราสาททองด่างนั่นเอง ต้นนี้นะคะเอาไป170 บาท170 บาทมี2ต้น ฝั่งนี้ต้นที่1ฝั่งนี้ต้นที่2นะคะเศรษฐีเงินล้านปราสาททองด่างเนาะ170 บาทจ้า ต่อมานะคะ ด้านหลังตรงนี้ชื่อว่าพระรักษา บอนใบหอกนะคะ พระรักษาลวดลายเริ่มมานะคะ สะโพกเริ่มกว้าง ให้อยู่ที่220 บาทนะคะ พระรักษาชื่อดีนะคะ เป็นมงคลนะมาก่อนราคาแรงมากเลยนะ ตอนนี้มาค่ะเอามาแบ่งปันให้นะคะ ราคาแบ่งปันเลยสะโพกเริ่มกว้างออก ทรงใบเขาก็จะยาวขึ้นนะคะ พระรักษา220 บาทนะคะ ต้นที่1ฝั่งนี้ต้นที่2จ้า ขยับมาทางด้านนี้นะจ๊ะมีชื่อว่าชายชล นะคะชายชลกระถาง6นิ้วนี่หลอดใหม่มาแล้ว อันนี้ต้นที่1นะคะ เป็นน่าจะเริ่มสร้างหัวละใบเริ่มออกแก่ๆและลายใบมาแล้วนะคะ ชายชลเอาไป180 บาทนะคะ ต้นที่1ฝั่งนี้ต้นที่2จ้ะ ป้ายสวยๆนะคะฮับฮับสวยๆ นะอันนี้ต้นที่2และต้นที่3จ้ะ นี่จ้ะป้ายฮับฮับสวยๆเลยนะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้วมี3ต้น180 บาทจ้า ขอเป็นลูกค้าพร้อมโอนนะคะ วันนี้ขออนุญาตจริงๆ วันนี้ไม่มีปลายทางให้นะ จัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะคะ โอนปุ๊บส่งปั๊บนะคะ สามารถแคปรูปนะคะ ส่งให้แม่ค้าได้ สนใจต้นไหนนะคะ โทรหาแม่ค้าได้เลยที่เบอร์ 0805194988 นะคะ หรือจะทักไลน์ก็ได้ไลน์ก็แอดเบอร์นี้ได้เลย 0805194988 นะคะ ใครมีเฟซสั่งทางเฟซได้ ใครมีไลน์ก็สั่งทางไลน์ได้เลยนะคะ ต่อมาทางด้านนี้มีชื่อว่านางรากษสเทวีนะคะ นางรากษสเทวี ป้ายสวยๆ ตับนางสงกรานต์ลำดับที่3ประจำวันอังคารนะคะ นางรากษสเทวีนะคะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลย ให้อยู่ที่ต้นละ170นะคะ170ฝั่งนี้ต้นที่1จ้ะ ฝั่งนี้ต้นที่1ป้ายฮาร์ปสวยๆ ฝั่งนี้ต้นที่2จ้ะ นางรากษสเทวีนะคะ 170 บาทจ้ะ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้เป็นคุณหญิงทองม้วน คุณหญิงทองม้วนสวยมากนะคะ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่สวยมาก โตขึ้นใบเขาจะค่อยๆม้วนนะคะ ทั้งสองข้างเลย อันนี้ม้วนข้างหนึ่งแหละ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งก็ม้วนตามนะคะ ก็จะม้วนขึ้นมาเป็นหลอดลักษณะประมาณนี้นะคะนี่ คุณหญิงทองม้วนนะคะ ให้ไปที่ต้นละ 160 บาทนะคะ มีอยู่2กระถางจ้า ขยับมาทางด้านนี้นะคะ อีกสักหน่อยนึงนะคะ ธาตุบางแก้ว นี่ธาตุบางแก้วนะคะ วันนี้คัดหน้าแจ่มๆมาให้4ต้น สวยๆนะคะธาตุบางแก้วแม่ค้าขออยู่ที่ต้นละ170 บาทนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด4ต้น หน้าแดงนะคะ หน้า original สวยๆแบบนี้เลย ฝั่งนี้ต้นที่1จ้ะ ฝั่งนี้ต้นที่2ต้นที่3และต้นที่4นะคะนี่จ้ะหน้าสวยๆนะคะ หน้าสวยๆเก็บได้เก็บนะ ไม่ได้มีมาตลอดนะคะ หน้าสวยๆแบบนี้ อันนี้คัดหน้าสวยๆ หน้าแดงๆ เม็ดชัดๆ มาให้เลย 4 ต้นนะคะ 170 บาท ด้านหลังตรงนี้ชื่อว่าเทพทรงศิลป์นะคะ มีอยู่2ต้นนะ เอาไปต้นละ 150 บาทนะคะ เทพทรงศิลป์ฝั่งนี้ต้นที่1 ฝั่งนี้ต้นที่2จากฟอร์มใหญ่ๆ ลูกค้า เอาไปปั๊บวางปุ๊บสวยเลย นะคะ ซื้อไปแล้วสวยตกแต่งวางประดับได้เลยนะคะ ไซส์ใหญ่ฟอร์มใหญ่ไป up ขึ้นไซส์กระถาง9นิ้ว10นิ้วได้เลยนะคะ ขยับมาทางด้านนี้จ้ะ มีชื่อว่าภูหินร่องกล้า ภูหินร่องกล้านะคะ มีอยู่2ต้นจ้ะ มีอยู่2ต้นนะคะ ภูหินร่องกล้าเอาไปที่160 บาท 160 บาทนะคะ ติดด่างมาแล้วทั้ง2ต้น ติดด่างมาแล้วทั้ง2ต้นนะคะ160 บาทจ้า ไม้เหลืองนะคะ ตรงนี้ต้นใหญ่เลย มีชื่อว่าเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะ เหลืองศึกษาศาสตร์ ไม้ใหญ่ๆ ใครเก็บไม้เหลืองอยู่สะสมไว้ได้เลย วันนี้มีไม้เหลืองมาหลายชนิดนะ เลือกเก็บได้เลยนะลูกค้า เหลืองศึกษาศาสตร์นะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่170 บาท 170 บาทนะคะ มี2ต้นจ้า ต่อมานะคะ ตรงนี้มีชื่อว่ารักเอย รักเอยนะคะ มีหน่อ รักเอยมีหน่อแล้วอย่างน้อยๆ1หน่ออ่ะการันตีให้ นะคะ มีหน่อแล้วและหน่อก็ด่างด้วย รักเอยนะคะ มีหน่อแล้วนะคะ น่าจะพอไปอัพกระถางแล้วจะมีอีกหลายๆหน่อแทงขึ้นมาแหละเพราะเขาน่าจะเริ่มลงหัวแล้วนะคะ รักเอยนะคะ ให้อยู่ที่180 บาท มี2ต้น มี2ต้นนะคะ เอาฝั่งนี้ต้นที่1ฝั่งนี้ต้นที่2นะคะ รักเอย 180 บาทจ้า จัดส่งของให้วันนี้นะจ๊ะจัดส่งของให้วันนี้สนใจต้นไหนทักหาแม่ค้าได้เลย 0805194988 แต่คลิปนี้ขออนุญาตนะคะขอโอนให้แม่ค้าเด้อคลิปนี้ไม่มีปลายทางนะจ๊ะนะขอความร่วมมือลูกค้าแม่ค้าต้องเคลียร์ยอดเก่าจริงๆมันสะสมมันทับถมมานานจนไม่รู้ว่ามันเข้าครบไหม นะคะเราจะได้เช็คเสร็จเราก็จะได้ไปตรวจสอบกับทาง ไปรษณีย์ต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ขออนุญาตจริงๆขอเป็นคนโอนนะคะพร้อมโอนโอนปั๊บได้ของปุ๊บแน่นอนทันวันหยุดนี้แน่นอนนะคะนำจ่ายทุกวัน EMS ลูกค้าไปรษณีย์เขานำจ่ายทุกวันไม่ต้องกลัวติดวันหยุดไอ้ที่กลัวจะติดวันหยุดก็คือแม่ค้านี่แหละไม่สามารถส่งของไปให้ลูกค้าต่อได้ในวันอื่นๆก็ต้องหยุดเนาะก็คือส่งได้วันนี้วันสุดท้ายแต่เบื้องหลังเขาวิ่งของกันทุกวันของต้องนำจ่ายทุกวันนะคะ ต่อมาต้นนี้มีชื่อว่าดอนเจดีค่ะสวยมากฟอร์มใหญ่นะคะไป up กระไซวะสัน up size กระถางได้เลยนะคะดอนเจดีมีอยู่2ต้น ดอนเจดีเอาไป170 บาทนะคะฝั่งนี้ต้นที่1ใบใหญ่ปานมือแม่ค้าเลยนะเนี่ย ดอนเจดีต้นที่1ฝั่งนี้ต้นที่2จ้ะ170 บาทนะคะงานสวยๆงานกระดูกยิ่งโตขึ้นความเขียวของเขาจะหายไปเหลือแค่เป็นลายของลวดลายกระดูกเท่านั้นนะคะพื้นใบก็จะออกเป็นอมชมพูนิดๆบางใบก็ออกเป็นสีขาวนะคะแล้วก็ลายกระดูกสีเขียวสวยนะคะดอนเจดี ต่อมานะคะทางด้านนี้เป็นบอนใบกลม มีชื่อว่าวิมานรักนะคะวิมานรักเอาไป170 บาทจ้าฝั่งนี้ต้นที่1ฝั่งนี้ต้นที่2นะคะมีอยู่2ต้นไม้อยู่กระถาง6นิ้วแม่ค้าส่งทั้งกระถางแบบนี้นะคะไม่ได้ล้างรากหรือห่อตุ้มใดๆเพื่อที่น้องไม้มันจะได้ฟื้นตัวได้ง่าย นะคะบางที ลูกค้า เอาเป็นล้างรากหรือห่อตุ้มไปมันก็เป็นข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะบางท่านก็ได้ไม้ในราคาถูกแต่กว่าไม้จะฟื้นฟูกว่าไม้จะโตนะคะกว่ามันจะกินดินกว่ารากมันจะเกาะดินกว่าความสวยมันจะมานะคะเพราะฉะนั้นร้านของแม่ค้าเน้นส่งทั้งกระถางแบบนี้ให้เลย นะคะต่อมานะต้นนี้มีชื่อว่ามณีมรกต มณีมรกตสวยๆแบบนี้เลยนะคะอุ้ยใบใหม่ หลอดใหม่นี่ด่างเหลืองนะหลอดใหม่ด่างเหลืองมาเลยนะมณีมรกตนะคะกระถางนี้เอาไป170 บาทฟอร์มใหญ่เลยล่ะใช้ตั้งแม่ได้เลยเป็นไม้แยกหน่อ170 บาทนะคะมณีมรกตมีต้นเดียววันนี้ไม้สวยฟอร์มดีทั้งนั้นเลยอะ ฟอร์มดีทั้งนั้นเลยต้นใหญ่ นะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วล้นฟอร์ม6ทั้งหมด มาทางด้านนี้เป็นนายทองเหม็นนะคะเป็นฟอร์มกอมีต้นเล็กต้นน้อยแทงมาแหละนะคะมี 2-3 ต้นในกระถางเป็นฟอร์มกอนะ นายทองเหม็นนะคะเอาไป160 บาทนะมีสู่2กระถางเป็นฟอร์มกอทั้ง2กระถางนะคะ160 บาทจ้ะนายทองเหม็นนะคะกัดสีแดงๆมาแล้วแบบนี้เลย ขยับมาทางด้านนี้นะจ๊ะ เอาตรงนี้ก่อน เอาตรงนี้ก่อนบอนใบหอกนะคะ มีชื่อว่าอุสามณีนะคะ เริ่มกัดลายมาแล้วแบบนี้ อุสามณีนะคะ มีหน่อนะ มีหน่อ เนี่ยมีหน่อ อันนี้ก็มี2ต้นในกระถาง แล้วก็อันนี้ก็มีหน่อนะคะ เอาไป up size กระถางได้เลย แล้วก็เอาไม้ค้ำบอนล้อมเขาสักหน่อยเนาะนะคะ ป้องกันช่วงนี้หน้าฝนด้วยอะ <laughs> หน้าฝนด้วย เวลาฝนมันตกแรงๆอะบอนใบมันอ้า ก้านมันอ้าหมดเลยเนาะ มันโดนน้ำฝนกระทบแรงก็เอาไม้ล้อมบอนนะคะ ล้อมเขาไว้สักหน่อยประคองเขาไว้แบบนี้นะคะ อุสามณีนะคะ เอาไป170 บาท มี2กระถาง 170 บาท มีหน่อแล้ว เริ่มกัดลายมาแล้วแบบนี้นะคะ อุสามณี170 บาท ค่าส่งเหมาเหมา30 ลูกค้า CF กี่ต้นก็ส่ง แต่ขอโอนนะคะ วันนี้ขอเป็นโอนเท่านั้นเลย แม่ค้าจะส่งของให้วันนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้รับของ ไม่ต้องกังวลว่าไปรษณีย์จะปิดไม่ส่งให้ลูกค้านะ ย้ำแล้วย้ำอีกว่าเบื้องหลังเขาต้องนำจ่ายอยู่แล้ว มันเป็นระเบียบของเขานะคะ เขาต้องบังคับทำ OT อยู่แล้ว ต้องนำจ่ายสินค้า EMS ให้ในทุกๆวันนะคะ ต่อมาใบกลมๆแบบนี้มีแค่3ต้นนะคะ วันอังคารเป็นวันประจำวันเกิดใครบ้างนะคะ วันอังคารฟอร์มดีมากนะคะ กระถาง6นิ้วนะจ๊ะ วันอังคารแม่ค้าให้ไป160 บาท 160 บาทมี3ต้น ฝั่งนี้ต้นที่1 ฝั่งนี้ต้นที่2นะคะ แล้วก็ต้นที่3ใบกลมนะคะ วันอังคารนะคะ มี3กระถางเท่านั้น เห็นแล้วรีบเลือกเลยลูกค้านะ เห็นแล้วอย่ามัวช้าทีจัดส่งวันนี้เลยนะคะ เห็นคลิปแล้วทักมาก่อนบ่ายโมงนะคะ แม่ค้าทำการสรุปยอดให้ลูกค้าโอนยอดปุ๊บแม่ค้าจัดส่งให้วันนี้ทันทีเลยนะคะ ต่อมาไม้เหลืองนะคะ ไม้เหลืองตัวนี้มีชื่อว่าสองฝั่งชี สองฝั่งชีเป็นงานกระดูกสีน้ำตาล มีเม็ดสีชมพู ชมพูสะท้อนแสง ชมพูเรืองแสงแบบนี้นะคะ พื้นใบสีเหลือง สองฝั่งชีต้นนี้ขอ อันนี้ก็หายากนะ ไม้เหลืองตัวนี้หายาก สองฝั่งชีต้นนี้ขออยู่ที่200 บาท 200 บาทนะคะ ฝั่งนี้ต้นที่1 ฝั่งนี้ต้นที่2นะคะ สองฝั่งชี200 บาท ด้านหลังตรงนี้เศรษฐีเมืองชนนะคะ เป็นไม้เหลืองเหมือนกัน เป็นไม้เหลืองกระดูกแดงพื้นสีแดงแบบนี้เลย เศรษฐีเมืองชนนะคะ ขออยู่ที่180 บาท มี2ต้นจ้ะ ขยับมาทางด้านนี้นะคะ กิตติมาศเจนจิรานะคะ ล้นฟอร์มมากๆ ไปอัพกระถางได้เลย ป้ายสวยๆ น่าจะเริ่มกัดชมพูออกมาแล้วนะคะ น่าจะเริ่มกัดพื้นอมชมพูออกมาแล้ว กิตติมาศเจนจิรานะคะ ไซส์นี้ไซส์ใหญ่ ฟอร์มพุ่งๆแบบนี้เลย up ขึ้นไซส์กระถาง8นิ้ว9นิ้วได้เลยนะคะนี่จ้ะให้อยู่ที่250 บาทนะคะต้นที่1ฝั่งนี้ต้นที่2จ้ะ250 บาทกิตติมาศเจนจิรานะคะสวยมากนะคะอันนี้คือส่งออกเยอะมากนะอันนี้แม่ค้าไปตบตีแย่งชิงมาแบ่งไว้ให้ลูกค้านะเก็บได้เก็บเลยนะคะกิตติมาศเจนจิรา250 บาทมีแค่2ต้นจ้า ต่อมาด้านหลังตรงนี้นะคะมีชื่อว่า ราหูอมจันทร์ ราหูอมจันทร์ฟอร์มใหญ่ๆกัดลายแบบ เต็ม max มาแล้วแบบนี้เลยราหูอมจันทร์นะคะให้ไปที่ต้นละ160 บาทไปใหญ่ๆแบบนี้เลยมี2กระถางอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ160 บาทมี2ต้นจ้ะราหูอมจันทร์นะคะ ขยับมาทางด้านนี้นะจ๊ะไม้เหลืองอีกตัวหนึ่งชื่อว่าทองรัตนโชติตัวนี้ก็เป็นสินค้าขายดีมากๆมันสวยเป็นไม้เหลืองที่โตโตนะคะโตไวนะคะโตเลี้ยงง่าย ก้านสีดำนะคะพื้นใบออกสีเหลืองเม็ดกัดเป็นจุดๆแดงๆแบบนี้เลยนะคะทองรัตนโชตินะคะ ให้อยู่ที่กระถางละ ทองรัตนโชตินะคะเอาไปที่180 บาท180 บาทนะคะฝั่งนี้ต้นที่1ฝั่งนี้ต้นที่2จ้ะสวยนะ ไม้เหลืองนะคะใครเก็บสะสมไม้เหลืองเก็บเลยวันนี้มีให้ทั้งหมด1 2 3 4 4ตัวเลยนะ5ตัวเลยนะไม้เหลืองนะคะ ทองรัตนโชตินะคะ180 บาทด้านหลังตรงนี้จ้ะทองสยามหน้าสวยมาก หน้าสวยมากเก็บตั้งแม่พันธุ์ได้เลยลูกค้าหน้าสวยมากทองสยามมี2ต้นฝั่งนี้ก่อนต้นที่1สวยจริงๆสวยทุกใบทองสยามนะคะนี่ต้นที่1ทองสยามไซส์นี้เลยไป up ขึ้นไซส์8นิ้ว9นิ้วได้เลยนะคะทองสยามเอาไป350 บาท350 บาททองสยามสวยมากไป up ขึ้นไซส์เลยลูกค้าเดี๋ยวพอมันกินดินตัวใหม่แล้วอะมันจะใหญ่กว่าเดิมนะคะอันเก่าคือรากมันจะทะลุกระถางแล้วนะคะทองสยาม350 บาทต้นที่1ฝั่งนี้ต้นที่2จ้ะ350 บาทดูหน้าดิสวยมากนะคะอันนี้ไซส์ฟอร์มใหญ่นะฟอร์มใหญ่ไป up ขึ้น8นิ้ว9นิ้วได้เลยนะคะทองสยาม350 บาท ขยับมาตรงนี้จ้ะมีชื่อว่าดาราประกายแสง ดาราประกายแสงนะคะไม้ตัวนี้สวยมากยังไม่มีจำนวนในท้องตลาดวันนี้แบ่งปันให้ในราคาย่อมเยาสวยไป up ขึ้นไซส์8นิ้ว9นิ้วได้เลย นะคะดาราประกายแสงเอาไป350 บาทเช่นเดียวกันฝั่งนี้ต้นที่1จ้ะฝั่งนี้ต้นที่2เป็นไม้ compact นะคะเป็นไม้ compact ไม่สูงไม่โยงไม่เหยียดไม่ยาวเป็นไม้พุ่มเตี้ยนะคะดาราประกายแสงนะคะชนะการประกวด นะคะถ้วยรางวัลพระราชทานด้วยนะคะตัวนี้นะ350 บาทค่ะมี2ต้นแล้วก็สุดท้ายของเราตรงนี้ต้นนี้ต้นเดียวหนึ่งเดียวเลยนะคะมีชื่อว่า อุ้ยใบใหม่สวย ใบใหม่สวย ชื่อว่าแสงทองคำแสงทองคำนะคะ ไป250 บาท โตขึ้นกัดพื้นลายสีแดงนะคะ ตอนเล็กๆก็จะเห็นเป็นพื้นเขียวแล้วก็ความด่างกระจายสาดแสงเหมือนสีทองนะ เหมือนแสงแดดสาดส่องลงมาที่พื้นใบ โตขึ้นกัดลายกัดพื้นสีแดงจ้ะ แสงทองคำ250 บาท มีใบใหม่สวยเลยนะคะ มีต้นเดียว โอเคจ้ะเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้มีไม้ประมาณนี้นะคะ ถูกใจต้นไหน โทรหาแม่ค้าได้เลยนะ 0805194988 นะคะ คลิปนี้วันนี้ขอเป็นคนพร้อมโอนนะคะ ขอเป็นลูกค้าพร้อมโอน โอนปุ๊บแม่ค้าจัดส่งของให้ทันทีเลย ค่าส่งเหมา30 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋า ต้นเดียวแม่ค้าก็ส่งให้นะคะ แค่ทักหรือโทรมาหากัน แจ้งความประสงค์ได้เลยอยากได้กี่ต้นนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าทำการจดชื่อที่อยู่ได้ ใครมีเฟซสั่งทางเฟซ ใครมีไลน์สั่งทางไลน์นะคะ ของนำจ่ายทุกวันนะคะ ของนำจ่ายทุกวัน ลูกค้าจะได้รับของประมาณวันเสาร์อาทิตย์นี้แหละนะคะ ได้รอรับของวันหยุด นะคะ ก็เอามาประดับตกแต่งสวนได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีไม้ประมาณนี้นะคะ เช่นเคยจ้ะมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า